ฉันมีค่ายิ่งนัก ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด รักษาความสะอาดของตัวเองทำให้ตัวเองมีกลิ่นหอมพยายามซักผ้ากับน้ำยาและตากแดดให้มาก คุณโอนไม่ชอบไอ้พวกสกปรกเชื้อโรคทางนั้น ต่อให้ใส่แมส กันโควิดมันไม่หาย เพราะ คนไทยบางคนมันอยู่ ห้องสกปรกโสโครกอยู่กัน ได้สกปรกอีตายคุณโอนถึงกับตัวสกปรกบางแต่คุณโอนทำมันค่ะได้อยู่เปล่าๆนะคะ อันนี้ชีวิตเกี่ยวกับความสะอาดค่ะได้มาต่อ ฝันเห็นแก้วหรือได้จับได้ถือแก้วทำนายว่าคนโสดจะได้พบคู่ที่ดีส่วนคนที่แต่งงานกันแล้วจะได้บุตรหรืออาจจะมีโชคทางหน้าที่การงานและเงินทองฝันว่าได้ถือกุญแจทำนายว่าจะมีโชคในเรื่องเงินทองเป็นจังหวะที่ดีในการเสี่ยงโชคหรือลงทุนทำการค้าแต่ถ้าฝันทำ กุญแจหายทำนายว่าจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินจำนวนมากหรือ เรื่องที่ต้องร้อนใจมากเข้ามาฝันเห็นกำไลทำนายว่าความรักและการเงินที่จะเฟื่องฟูมากฝันว่าได้สวมกำไลทำนายจะมีโชคทางการเสี่ยงหรือได้ เงินรับเงินทองอย่างไม่คาดฝันถ้าฝันว่าทำกำไลหายทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นในตาตรงกันข้ามเกลือฝันว่าได้กินเกลือหรือเห็นเกลือทำนายว่าคนที่หางานอยู่จะ ได้งานได้ทำงานหรือได้โชคลาภจากคนใกล้ชิด เปิดไปหน้านู่ตอน ฝันเห็นแผ่นกระดาษทำนายว่าจะมีคนมาหาบอกข่าว ที่ป่วยอยู่จะรู้สึกดีก็ค่อนข้างมีโชคในการค้าขายแต่ต้องเหนื่อยมาก สักหน่อยกระโดดฝันว่าตัวเองกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางบางอย่างแล้วสามารถ ข้ามพ้นทำนายความรักจากขุนมัวมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหน้าที่การงานจะสำเร็จดีแต่มักมีเรื่องเข้ามาให้ปวดหัวอยู่บ่อยๆแต่ ถ้าฝันว่ากระโดดข้ามไม่พ้นทำนายว่าจะมีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้นทั้งการงานการเงินความรักกระเป๋าเงินฝันว่าพบอยู่ในกระเป๋าตังค์ทำนายว่าความรักจะไม่ค่อยดีแต่เรื่องอื่นจะมีโชคแต่ถ้าฝันว่าทำกระเป๋าสตางค์หายทำนายว่าสุขภาพจะไม่สู้ดีและจะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนให้กลัวฝันว่าตัวเองกำลังกลัวทำนายว่าคนใกล้ตัวหรือคนที่ไว้ใจ วางใจจะหักหลังหรือสร้างความลำบากเดือดร้อนให้กับตัวคุณต้อง ระวังให้ดี การพนัน ฝันว่าตัวเองกำลังเล่นการพนันทำนายว่าสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้ควร หวด ควรงดการเสี่ยงโชค แต่ถ้าฝันว่าเห็นบุคคลอื่นเล่นการพนันทำนายว่าบุคคลอื่นจะทำให้คุณเดือดร้อนหรือเสียโอกาสไปได้กำแพงฝันเห็นกำแพงสูงไม่สามารถข้ามได้ทำนายว่าช่วงนี้จะเหนื่อยนักคิดทำสิ่งใดมักจะพบแต่ปัญหา แต่ถ้าฝันว่าสามารถปีนกำแพงไปได้ทำนายว่าจะมีโชคทางการเงินมีคนช่วยเหลือสนับสนุน หน้าที่การงานจะสำเร็จด้วยดีเกวียนฝันเห็นเกวียนหรือได้นั่งเกวียนทำนายว่าจะมีโชคที่ดีในอาชีพหน้าที่การงานได้รับความเชื่อถือและสนับสนุนจากผู้ใหญ่เจ้านาย เอาวันนี้ต่อคัมภีร์หน้า7พระองค์ขึ้นไปบนภูเขาอันสูงยิ่งนัก และได้แสดงบรรดาอาณาจักรในโลกทั้งความรุ่งเรือง ของราชอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทอดพระเนตร 9และได้ทูลพระองค์ว่าถ้าท่านจะกราบลงนมัสการเราเราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่าน10พระเยซูจึงตรัสตอบมันว่าไอซาตานจงไปเสียให้พ้นเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าจงนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว11แล้วพญามาร จึงลาพระองค์ไปและดูเถิดมีเหล่าทูตสวรรค์มาปรนนิบัติพระเยซูทรงเริ่มการประกาศท่ามกลางประชาชน12ครั้งพระเยซูทรงได้ยินว่า ยอห์นถูกขังไว้อยู่ในเรือนจำพระองค์ก็เสด็จไปยังแคว้นกาลิลี13เมื่อเสด็จออกจากเมืองซาเลนแล้ว พระองค์ก็มาประทับที่เมืองคาเบอร์นาอุมซึ่งอยู่ริมทะเลที่เขตแดนเคบูรุนและ นันตาลี14เพื่อจะสำเร็จตามความวจนะซึ่งตรัสไว้โดยอิสราศาสดาพยากรณ์ว่า15แขวงเกบูและแขวง นาทารีทางข้างทะเลฝั่งแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นคือกาลิลีแห่งบรรดาประชาชาติ16ประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ และผู้ที่นั่งอยู่ในแผ่นดินเงาแห่งความตายก็มีความสว่างขึ้นส่อง ถึงเขาแล้ว17ตั้งแต่นั้นมาพระเยซูได้ทรงตั้งแต่ประกาศว่าจงกลับใจเสียใหม่เพราะว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์มาใกล้18ขณะที่พระเยซูทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลีก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอัน สุดน้องชายของเขากำลังทอดอวนอยู่ที่ทะเลเพราะเขาเป็นชาวประมง19พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิดและเราจะตั้งใจ ท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา20เขาทั้งสองได้ละอวนตามพระองค์ไปทันทีทรงยากอบย่น บุตร ทอดพระเนตรเห็น ครั้ง 21 ครั้งเสด็จต่อไปก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคนคือยาโอบบุตรชายเอเบดีกับยอห์นน้องชายของเขา กำลังซุอวนอยู่ในเรือกับเอบีบิดาของเขาพระองค์ได้ทรงเรียกเขา 22 ในทันใดนั้นเขาทั้งสองก็ละเรือและลาบิดาของเขาตามพระองค์ไปพระเยซูทรงประกาศในแคว้นกีรินี 23 พระเยซูได้เสด็จไปทั่วแขวง ของเขาทรงประกาศข่าวประเสริฐแห่งอาณาจักรนั้นและรักษาโรคภัยเจ็บทุกอย่างชาวเมืองให้หาย 24 กิตติศักดิ์ของพระองค์ก็เลื่องลือไปทั่วประเทศซีเรียเขาจึงพาบรรดาคนป่วยเป็นโรคต่างๆที่ทนทุกข์ เวทนาคนผีเข้าคนบ้าและคนเป็นอัมพฤกษ์มาหาพระองค์พระองค์ก็ทรงรักษาให้เขาหาย 25 และมีคนหมู่ใหญ่มาจากแฝงกาลิลีและแฝงเตบุรีและกรุงเยรูซาเล็มแฝงยูเนียและแม่น้ำจอร์แดนฝากข้างโน้นติดตามพระองค์การเทศนาบนภูเขาครั้งทอดพระเนตรเห็นคนมากดังนั้นพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนภูเขาและเมื่อประทับ แล้วเหล่าสาวกของพระองค์เฝ้าพระองค์สองและพระองค์ทรงเอ่ยพระโอษฐ์สัตย์ขอว่าสามบุคคลผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณผู้นั้นเป็นสุขเพราะอาณาจักรแห่งสวรรค์เป็นของเจ้าเขาสี่บุคคลผู้ใดโศกเศร้าผู้นั้นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับการทรงปล่อย สมห้าบุคคลผู้ใดมีใจอ่อนโยนผู้นั้นเป็นสุขเพราะเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกหกบุคคลผู้ใดหิวกระหายความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะเขาจะได้อิ่มบริบูรณ์เจ็ดบุคคลผู้ใดมีใจกรุณาผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้รับพระกรุณาแปดบุคคลผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้าเก้าบุคคลผู้ใดสร้าง สันติผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่า จะได้เรียกเขาว่าเป็นบุตรของพระเจ้า10บุคคลผู้ใดต้องถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบธรรมผู้นั้นเป็นสุขเพราะว่าอาณาจักรแห่งสวรรค์เป็นของเขา11เมื่อเขาจะติเตียนข่มเหงและนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายจบแค่นี้ค่ะ